ที่ประโยคที่บอกว่าประหยัด สี่พัน ล้านโกหก คำถามประชามติต้องมีสามคำถาม
ใช่ครับ
สามคำถามนะฮะ
อ่า
ศาลบอกว่ารัฐธรรมนูญบอกว่าหนึ่งและสองจัดพร้อมกันได้
อ่า
เท่ากับเหลือสองครั้ง
ใช่ครับ
นะครับ ให้ครั้งหนึ่ง สี่พัน ล้าน
อ่า
เป็นเท่าไหร่สองครั้ง
ครับแปดพันล้านอ่า
แปดพันล้านใช่ไหมฮะตอนนี้พี่แกแยกเป็นสามครั้ง
ครับ
พอแยกเป็นสามครั้งแล้วเนี่ย ไอ้ครั้งที่สองครั้งที่สามก็ แปดพัน ล้านเท่ากันใช่ไหม
ครับ
แต่ครั้งที่หนึ่งที่จัดพร้อมเลือกตั้งเนี่ยเพิ่มอีกเท่าไหร่ อันนั้นคือขาดทุน
อ๋อ
ครั้งที่หนึ่งเพิ่มอีกเท่าไหร่อย่างคราวนี้สมมตินะครับว่า
อ่า
ถ้ากกต.ทำ paper บอกทางรัฐบาลบอกว่า เลือกตั้งขอ หกพัน ล้าน
ครับ
แต่ถ้าจัดพร้อมประชามติเนี่ย ขอเพิ่มอีก สองพัน กว่าล้าน
อ่าเป็น แปดพัน นะสมมติ
เอ่อเป็น แปดพัน แต่ตอนนี้ไอ้ สองพัน กว่าล้านนะ
ฮะ
ดูตัวเลขจริงๆนะ
ฮะ
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ หรือเปล่า
อ๋อก็คือ
นะฮะ
สามพัน
สามพัน ล้านเพราะนั้นก็คือ
มันงอกไปอีก สามพัน นะพูดง่าย
งออีก สามพัน ล้านบาทดังนั้นที่ประโยคที่บอกว่าประหยัด สี่พัน ล้านโกหก
ไม่จริงแล้วเพราะว่าไอ้ไอ้ไอ้สองคำถามแรกมันรวมกันไม่ได้แล้ว
ใช่ครับ
ยังไงมันก็ต้องแยกแล้วถูกไหมฮะ
อ่าฮะ
อ่า
คือถ้าไม่โกหกก็บวกเลขสู้ปหนึ่งไม่ได้